ดวงชะตารายวัน วันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่อารมณ์และความคิดอาจจะขัดแย้งกันเล็กน้อย อิทธิพลจันทร์ดับและดาวพุธ คุณอาจรู้สึกอ่อนไหวเป็นพิเศษ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องใช้เหตุผลในการตัดสินใจหลายอย่าง เป็นวันที่ดีสำหรับการทำงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่ต้องเก็บรายละเอียด หรืองานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนในการสื่อสาร การงาน ไอเดียความคิดสร้างสรรค์มีเข้ามา แต่ยังขาดแรงผลักดันในการลงมือทำ การนำเสนอผลงานอาจจะยังไม่โดดเด่นเท่าที่ควร เพราะขาดความมั่นใจ การประสานงานต้องระวังเรื่องอารมณ์ อาจมีการสื่อสารผิดพลาดเพราะน้อยใจหรืองอนกัน ไม่เหมาะกับการสอบสัมภาษณ์หรืองานที่ต้องใช้พลังงานสูง แต่เหมาะกับงานเอกสารงานบัญชี หรืองานที่ทำเบื้องหลัง การเงิน รายรับยังไม่แน่นอนแต่มีเกณฑ์ได้เงินจากความสามารถพิเศษ หรืองานเสริมเล็กๆ น้อยๆ รายจ่ายส่วนใหญ่จะหมดไปกับเรื่องของอารมณ์ เช่นซื้อของที่อยากได้ทันที หรือการใช้จ่ายเพื่อคนในครอบครัว ควรระมัดระวังการลงทุนที่อาศัยความรู้สึกหรือความโลภอาจผิดพลาดได้ง่าย ความรัก คนโสดอารมณ์อ่อนไหวมาก มีโอกาสเจอคนที่เข้ามาแบบปลอบใจ แต่ต้องดูให้ดีว่าเขาจริงใจแค่ไหน เพราะอาจเป็นความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย หรือคุณแค่รู้สึกเหงาไปเอง คนมีคู่ เป็นวันที่ต้องดูแลความรู้สึกกันมากเป็นพิเศษ อาจมีเรื่องเข้าใจผิดเล็กๆ น้อยๆ เพราะคำพูดที่ไม่ตั้งใจ ควรหาเวลาผ่อนคลายด้วยกัน ดูหนังฟังเพลง จะช่วยให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น สุขภาพ สุขภาพกายต้องระวังเรื่องระบบย่อยอาหาร กรดไหลย้อนหรืออาการนอนไม่หลับ สุขภาพใจมีความเปราะบางสูง รู้สึกหดหู่หรือน้อยใจง่าย จิตใจหวั่นไหวกับคำพูดคนรอบข้าง อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญคือความอ่อนไหวทางอารมณ์ของคุณเอง จะทำให้การตัดสินใจผิดพลาด และการขาดความกระตือรือร้นในการลงมือทำ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน พยายามแยกแยะอารมณ์ออกจากเนื้องาน ก่อนจะสื่อสารอะไรออกไป ให้นับ 1-10 ก่อน และเน้นการสื่อสารผ่านการเขียนมากกว่าคำพูด เพื่อลดการปะทะ การเงิน ทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ชัดเจน และงดการใช้จ่ายตามอารมณ์ชั่ววูบ ความรัก สื่อสารความรู้สึกของตัวเองออกไปอย่างตรงไปตรงมา แต่อ่อนโยน อย่าเก็บไปคิดเองเออเอง